สินค้าขายดีหน้าโรงแรม เราเคยพูดถึงสินค้าขายดีในทำเลต่างๆมากมาย ซึ่งอีกหนึ่งทำเลน่าสนใจแต่ไม่ค่อยพูดถึงคือบริเวณหน้าโรงแรมหรือรีสอร์ทที่พักต่างๆ ด้วยความที่ทำเลตรงนี้หลายคนมองว่าเป็นที่พักผ่อน และในโรงแรมเองที่เป็นเกรดพรีเมียมส่วนใหญ่จะมีบริการอื่นๆไว้รองรับลูกค้าอย่างครบวงจร แต่นักท่องเที่ยวหรือลูกค้าโดยส่วนใหญ่อาจไม่ได้เลือกใช้บริการของโรงแรมทั้งหมด ซึ่งเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จึงได้นำเสนอข้อมูลธุรกิจหรือสินค้าขายดีบริเวณหน้าโรงแรมมาฝาก เผื่อใครอยากหารายได้สร้างอาชีพไม่ควรพลาด 1. บริการรถเช่า ส่วนใหญ่โรงแรมที่พักจะอยู่ในทำเลแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งธุรกิจที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ก็คือบริการรถเช่า แม้ว่าโรงแรมบางแห่งจะมีบริการรถเช่าของตัวเอง แต่ลูกค้ามักจะเลือกมาหาบริการรถเช่าจากข้างนอกโรงแรม ที่มีราคาถูกกว่า และใกล้ชิดกับชีวิตผู้คนในพื้นที่นั้นๆได้ดีกว่า โดยรูปแบบของการเช่ารถก็มีตั้งแต่รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ และเลือกแบบขับเองหรือมีคนขับ จะเลือกแบบเหมารายวันหรือจ้างเฉพาะเส้นทางก็ตามแต่การตกลง และปัจจุบันก็มีธุรกิจแบบแฟรนไชส์ เช่น A1 Auto Hertz รถเช่า เป็นต้น 2. ร้านซักอบรีด แม้ว่าโรงแรมส่วนใหญ่จะมีบริการรับซักรีดผ้า แต่ก็มีค่าบริการที่อาจทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าต้องจ่ายแพง หลายคนจึงเลือกใช้บริการซักอบรีดที่อยู่รายล้อมโรงแรม ซึ่งอาจมีคุณภาพที่ไม่แตกต่างกันมาก แต่จ่ายน้อยกว่า และส่วนใหญ่จะคิดค่าบริการแบบเหมาเป็นกิโลกรัม หรือขึ้นอยู่กับชนิดของผ้าที่นำมาซัก โดยลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวหรือมาพักผ่อนมักจะนำผ้าที่ต้องการซักมาฝากไว้ที่ร้านซักรีด แล้วตัวเองก็ออกไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ตอนเย็นก่อนกลับเข้าโรงแรมก็จะแวะรับผ้าที่ฝากซัก จึงทำให้ธุรกิจซักอบรีดที่อยู่รอบๆโรงแรมกลายเป็นธุรกิจน่าสนใจที่น่าลงทุน 3. ร้านสะดวกซื้อ ในโรงแรมส่วนใหญ่มีแพ็กเกจอาหารเช้าให้กับลูกค้า รวมถึงบางแห่งมีบริการสั่งอาหารเครื่องดื่มไปรับประทานที่ห้องได้ แต่คนส่วนใหญ่มองว่าร้านสะดวกซื้อยังสะดวกสบายกว่า และราคาก็ประหยัดกว่าการสั่งซื้อสินค้าจากในโรงแรม บางครั้งที่ลูกค้าต้องการสินค้าง่ายๆทั่วไป ที่โรงแรมเองก็ไม่สามารถจัดหาให้ได้ ตัวอย่างเช่น มีดโกน ยาสระผม ขนมทานเล่น ยาสีฟัน เป็นต้น ซึ่งสินค้าเหล่านี้จะหาซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อ จึงทำให้ร้านสะดวกซื้อเติบโตและเฟื่องฟูในพื้นที่ท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันอย่างที่เราทราบว่ามีการลงทุนในแบบแฟรนไชส์ให้เลือกลงทุนได้ไม่ยาก ตัวอย่างเช่น ร้านยา Extra Plus และ 7-Eleven ที่ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์อันดับหนึ่งในธุรกิจร้านสะดวกซื้อที่คนไทยและต่างชาติรู้จักเป็นอย่างดี 4. ของที่ระลึกงานไอเดีย การท่องเที่ยวและสิ่งที่มาคู่กันก็คือการหาซื้อของฝากที่ระลึกจากแหล่งท่องเที่ยว แต่ก็มีบ่อยครั้งที่ลูกค้าจะมาเลือกซื้อสินค้าที่ระลึกจากบริเวณใกล้โรงแรมที่พัก เราจึงได้เห็นร้านของฝากของที่ระลึกตั้งอยู่ในพื้นที่โดยรอบโรงแรม โดยเฉพาะโรงแรมที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เราจะได้เห็นร้านเสื้อผ้าแบบไทยๆ สินค้าแบบไทย และร้านฝากที่ส่วนใหญ่มีความเป็นพรีเมียม รวมไปถึงร้านของฝากแบบธรรมดาที่เป็นงานไอเดีย เช่น เสื้อยืดสกรีนลาย แก้วน้ำที่มีลายสถานที่ท่องเที่ยว จานชามที่มีลวดลายแหล่งท่องเที่ยวเป็นต้น ซึ่งการทำสินค้าไอเดียดังกล่าว ปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยาก โดยแฟรนไชส์ I Do for Idea เป็นผู้นำเข้าเครื่องพิมพ์ภาพลงบนวัสดุได้หลากหลายชนิด และมีคอร์สสอนการใช้เครื่อง รวมถึงเทคนิคการพิมพ์ภาพให้ผู้สนใจสามารถเลือกลงทุน และสร้างเป็นอาชีพที่ขายได้ทั้งหน้าร้านและออนไลน์ 5. บริการจองตั๋วแพ็กเกจท่องเที่ยว เมื่อโรงแรมเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจท่องเที่ยว สิ่งที่ต้องมีอยู่ใกล้กับโรงแรมที่พัก คือบริการรับจองตั๋วที่พัก จองตั๋วการเดินทาง เครื่องบิน เพื่อที่ลูกค้าจะได้ประหยัดเวลา โดยสามารถจองสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ในพื้นที่ที่ตัวเองพักอยู่ จึงทำให้สะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้น โดย Franchise น่าลงทุนที่น่าสนใจ เช่น PWT Express เป็นธุรกิจจำหน่ายตั๋วเครื่องบิน แพ็กเกจทัวร์ทั้งในและต่างประเทศ จองโรงแรม ประกันเดินทาง บริการด้านวีซ่า จำหน่ายบัตรเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยว ที่การันตีในเรื่องของคุณภาพ การบริการ และมีประสบการณ์ในธุรกิจมาอย่างยาวนาน สามารถสร้างกำไรให้กับผู้ลงทุนได้เป็นอย่างดี 6. นวดแผนโบราณสปา ร้านสปาหรือร้านนวดแผนโบราณของไทยติดอันดับ 16 ของโลก และติดอันดับ 5 ในภูมิภาคเอเชีย โดยธุรกิจสปานวดไทยได้ชื่อว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติ จนทำให้อัตราการเติบโตของตลาดในไทยสูงถึง 8% สูงกว่าอัตราการเติบโต โดยเฉลี่ยทั่วโลกที่โต 7% เท่านั้น ในปี 2562 ที่ผ่านมามีผู้ประกอบการที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุขประมาณ 3,500 แห่ง ขณะที่ประเทศไทยมีผู้ประกอบการทั้งหมดมากกว่า 40,000 แห่ง และมีมูลค่าการตลาดในประเทศประมาณ 35,000 ล้านบาท ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจและน่าลงทุนในพื้นที่ทำเลโรงแรมต่างๆ จะสร้างรายได้ที่ดี โดยเฉพาะในทำเลที่มีชาวต่างชาติอยู่เป็นจำนวนมาก 7. ร้านตัดผมเสริมสวย เรื่องของความสวยความงามไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนหลายคนก็อยากจะดูดีอยู่เสมอทำให้ธุรกิจร้านเสริมสวยร้านตัดผมเป็นอีกหนึ่งธุรกิจน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการตัดผมธรรมดาหรือตัดแบบแฟชั่นเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวต่างชาติการย้อมสีผมการทำไฮไลท์ต่างๆเป็นต้นปัจจุบันเราสามารถอัปเกรดร้านตัดผมของตัวเองให้รองรับลูกค้าได้มากขึ้นโดยแฟรนไชส์ Hair Delivery พร้อมเข้ามาจัดวางระบบการทำงานนอกสถานที่ทั้งระบบผ่านแอปให้ร้านตัดผมสามารถมีทีมงานที่รองรับลูกค้าได้มากขึ้นบางทีเราอาจจะมีออเดอร์ลูกค้าให้ไปตัดผมในห้องพักบนโรงแรมหรือตามบ้านพักที่อยู่อาศัยก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการสร้างรายได้ที่น่าสนใจ และทั้งหมดก็เป็น 7 ธุรกิจน่าสนใจหน้าโรงแรมที่นำมาฝาก แต่อย่างไรก็ดีการเลือกลงทุนในทำเลโรงแรมและรีสอร์ทเราจะต้องคำนึงถึงคุณภาพสินค้าและบริการเป็นสำคัญ เพราะลูกค้าโดยส่วนใหญ่จะมองหาบริการที่ดี รวมไปถึงการเป็นมิตรของเจ้าของร้าน ซึ่งจะเป็นการสร้างความประทับใจในเบื้องต้น และจะทำให้ร้านค้าของเราถูกกล่าวถึงในแง่ที่ดีสำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ